สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงวันยังบ่ทันกินข้าวกับดิฉันอุเบกขาบัวคำใหญ่ค่ะ ก็เปิดงานไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการนะคะ กับงาน World ตึกแหห่าง Economics ที่ประเทศกรีซค่ะ โดยเมื่อวานนี้นายคาร์ลอส โคเรโซรอสประธานาธิบดีของประเทศกรีซได้เดินทางมาเป็นประธานในการเปิดงานนี้ค่ะ งาน World ตึกแหห่าง Economics นั้นเป็นงานที่จัดขึ้นที่ทุก 2 ปี เพื่อให้ทั่วโลกได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการหว่านแหให้แตก โดยในปีนี้นะคะมี representative หรือผู้แทนจากต่างประเทศที่ครอบครองแหเป็นจำนวนมากนั้นเข้าร่วมประชุมค่ะ โดยได้ทำการหารือเกี่ยวกับวิธีการหว่านแหเพื่อให้ได้ปลากดจำนวนมาก และการใช้แหอย่างถูกวิธี การตากแหรวมไปถึงการหว่านแหอย่างไรไม่ให้ติดไม้ค่ะ และในงานนี้ความพิเศษคือมี Specialist หรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเกี่ยวกับการทอดแหเพื่อหว่านปลาสร้อย ทอดแหเพื่อหว่านปลาขาว ผู้เชี่ยวชาญด้านการสานแห และก็รวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญด้านการเก็บขอนไม้ออกจากแหด้วยค่ะ สำหรับประชาชนท่านใดที่สนใจเข้าร่วมงาน World ตึกแหห่าง Economics ที่ประเทศกรีซนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ที่จักรยานที่จอดอยู่ด้านหลังค่ะ และทั้งหมดนี้คือเที่ยงวันยังบ่ทันกินข้าวกับดิฉันอุเบกขาบัวคำใหญ่รายงานสดจาก Husband East Islands เกาะพัวกินประเทศกรีซค่ะ